เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ครับ New เอ็ม จี ห้า หรือว่า เอ็ม จี ไฟว์ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง รหัส หนึ่งจุดห้า ดี plus ซี วี ที ครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมขับอยู่วันนี้เป็นรถยนต์ New เอ็ม จี ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือ Model Year สองพันยี่สิบสอง เป็น New เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า ดี plus หรือว่า หนึ่งจุดห้า ดี บวก ซี วี ที เป็นตัวรองท็อปนะครับ เอ็ม จี ตัวนี้เนี่ยจะว่าไปแล้ว เป็นรถที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับว่าเป็นรถที่มีรูปทรงค่อนข้างคล้ายกับ รถทางยุโรป การออกแบบคล้ายคลึงกันนะครับ ภายในดูดีครับ กว้างขวางวัสดุที่อัดกับกรอบประตูและวัสดุที่ แผงหน้าปัดนั้นเนี่ยเป็นแบบพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับ ก็ทำความสะอาดง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องมาห่วงกันในเรื่องของการจะ เก็บฝุ่นเก็บ ความชื้นนะครับ เช็ดถูดูแลง่าย แล้วก็ใช้โทนสีดำเบาะกับแผงประตูนี่ก็มีสีแดงเข้มๆนะครับ สีแดงแบบแดงเลือดหมูมาสลับ มาแซมเอาไว้ แล้วก็ตรงแผงแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็น ลายแบบดำเงาคล้ายๆกับ piano black ทรงเรขาคณิตที่ทำให้เกิดมิติ ลึก และสูงขึ้นนะครับ เป็นรูปทรงแบบจะเรียกว่า ผลึก คริสตัลก็ว่าได้นะครับ เป็นการออกแบบที่ผสมผสาน ทันสมัยดีทีเดียวครับ หน้าปัดมาตรวัดเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็อ่านง่ายครับ ตัวเลขตัวหนังสือใหญ่สบายตา รวมทั้งพวงมาลัยก็เป็นแบบ Multifunction Steering Wheel ควบคุม ได้หลากหลายสวิตช์หลากหลายอุปกรณ์ จอตรงกลางนี่ก็เป็นทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ สามารถบอกถึงแผนที่ต่างๆได้ แน่นอนครับพอเป็น เอ็ม จี ก็มีระบบ iSmart แล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงในระบบภาษาไทยได้นะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะ ข้อดีอีกอย่างก็คือในระบบ iSmart ของ เอ็ม จี ตัวนี้เนี่ย มี มีการแนะนำร้านอาหารที่พักด้วยนะครับ เวลาที่เดินทางไปไหนมาไหน นึกไม่ออกไม่ได้จองอะไรไว้ไม่เคยไปมาก่อน ไม่รู้ว่าจะไป ทานอะไรอร่อย จะไปพักที่ไหน เขามีแนะนำได้ด้วย แม่ สะดวกกับการเดินทางจริงๆครับ นะ ก็ เบาะนั่งสบายครับ กระชับรับต้นขา รับลำตัวได้ดีพนักพิงศีรษะก็สูงท่วมศีรษะ ด้านบนมีซันรูฟนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยละกัน จริงๆมันมีเรื่องราวอีกเยอะนะครับ รถสมัยนี้ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ พูดถึงข้อมูลทางเทคนิค เอ็ม จี คันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ในรหัส หนึ่งห้า เอส สี่ ซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ก็คือ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนั่นเอง ความกว้างกระบอกสูบก็ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะชัก แปดสิบสี่จุดแปด มิลลิเมตร เป็นเครื่องยนต์ชักยาวนะครับ ความจุจริงๆก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ก็ ตีซั่วเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นั่นคือที่มาของรหัสรุ่น หนึ่งจุดห้า นะครับ แรงอัดในกระบอกสูบก็ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อหนึ่ง แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่มีอัตราทด สองจุดสี่ห้าสาม ไปจนถึง ศูนย์จุดสามเก้าหก ขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็รองรับน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็น Torsion Beam เบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ยางเป็นขนาด สองหนึ่งห้า ซีรีส์ห้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ตัวรถยาวทั้งคัน สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิค ขึ้นมาติดเครื่องเปิดแอร์เย็นฉ่ำครับ รถสมัยนี้ Push Start แล้วก็เนื่องจากระบบ iSmart แล้วก็ เอ็ม จี เนี่ย เขาก็แน่นอนครับ ระบบมาตรฐานเขาก็คือ สั่งการ ติดเครื่องระยะไกล ผ่านโทรศัพท์นะครับ เปิดแอร์รอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นรถจะได้เย็นฉ่ำ อย่างผมเนี่ยก็สั่งการเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ขึ้นมาก็เย็นฉ่ำครับ สบายสบาย แล้วก็ เครื่องยนต์เงียบ เรียบเดินเครื่องมาแทบจะไม่รู้เลยว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ สั่งการเปิดแอร์ไว้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเดี๋ยวใครจะขึ้นรถคือเขาเปิดแต่แอร์แต่ล็อกรถไว้อยู่นะครับ ก็ขึ้นมาขับโยกคันเกียร์ปุ๊บช่องเก็บของเยอะแยะครับนะครับช่องเก็บของ ช่องสำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆไม่ต้องห่วงครับ ของ เอ็ม จี นี่ ลูกเล่นเยอะแยะไปหมดนะครับ ทีแรกผมคิดว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ย มันน่าจะหน่อมแนมไปหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะ เมื่อเห็นตัวรถยนต์แล้วเนี่ยแหม แล้วก็อุปกรณ์เยอะเหลือเกินเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย บอกตรงๆครับเห็นเห็นแต่สเปคเนี่ย นึกในใจเลยมันจะไหวหรือ แต่เอาเข้าจริงๆปรุดปราดดีครับเนี่ยกดคันเร่งปุ๊บวืดขึ้นมาการเก็บเสียงภายนอกทำได้ดีครับมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาข้างๆนี่เสียงเข้ามาน้อยมาก แต่เวลากดคันเร่งเนี่ยเสียงท่อไอเสียเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันสนองตอบมาให้ความรู้สึกเร้าใจได้ดี พวงมาลัยคมครับ ขยับทิศไปทางไหนล้อหมุนไปทางนั้นแม่นยำคมเฉียบทีเดียว ช่วงล่าง จัดปรับมาแบบ firm ๆครับนุ่มนวลแต่เอาอยู่ครับเข้าโค้งนิ่ง ไม่เทยวบมาก แล้วก็เวลาขึ้นคอสะพานอย่างเงี้ย ไม่กระโดดจนกระทั่งหัวชนหลังคาถือว่าซับได้ดีเอาอยู่ทีเดียว เป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งครับ ขับ เดินทางไกลระหว่างจังหวัดก็ได้ขับในเมืองก็คล่องตัวดี มีระบบ จอที่ช่วยให้ขับได้ง่ายหาที่จอดได้ง่ายขึ้นนะครับ รถแบบนี้ขับสนุกใช้งานง่ายๆไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากผมว่ามันสนองตอบวัตถุประสงค์ได้ดีทีเดียวนะครับ ใครที่ยัง ลังเลอยู่ลองขับดูครับ แล้วถ้าไม่อคติกันเกินไปลองขับอย่าเพิ่งไปคิดว่านี่เป็นรถยี่ห้ออะไรเป็นผลิตจากที่ไหนอะไรขับแล้วซึมซับเอาความรู้สึก แล้วบอกตัวเองว่า ความรู้สึกที่ได้หรือว่า feeling นะที่พูดกันเรื่อยๆ feeling handling อย่างเนี้ย พอไหมกับสนนราคาค่าตัว หกแสน กว่าบาท พึงพอใจไหม ตอบตัวเองครับไม่ต้องมาเชื่อผมหรือเชื่อใครทั้งนั้น เอาละครับผมบอกแล้วว่าเมื่อมันเป็นรถขับสนุกสนุกเนี่ยขออนุญาตผมขับสนุกสนุกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เอ็ม จี ห้า หรือว่า เอ็ม จี ไฟว์ คันนี้เป็นรถยนต์ที่ถูกพูดถึงมากคันหนึ่งในตลาดรถยนต์เมืองไทยครับ ชอบไม่ชอบค่อนข้างชัดเจนสำหรับคนที่เห็นรถคันนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ปรับแต่งขึ้นมา แล้วก็เป็นรูปโฉมนมพันธุ์ของปีปัจจุบันนี้ สองพันยี่สิบสอง ครับ กระจังหน้านี่เขาบอกว่าเป็นแบบ Digital Burning Grille แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Projector Lens เป็น แอล อี ดี นะครับให้ความส่องสว่างแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยว ออกแบบมาดูลู่ลมสวยงามทีเดียวครับ กับสนนราคาค่าตัว หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัว หนึ่งจุดห้า ดี Plus คันนี้ ตัวถูกสุดคือ หนึ่งจุดห้า ซี นั้นถูกลงไปอีก เก้าหมื่น กว่าบาท ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ นะครับ แต่ที่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็มีเรื่องของระบบ iSmart Sunroof อะไรพวกนี้ ยังมีตัวแพงกว่านี้อีกหน่อย เป็นตัวท็อป แต่ถ้าถามผม ถ้าผมจะตัดสินใจซื้อ เอ็ม จี ไฟว์ หรือ เอ็ม จี ห้า ขึ้นมา ผมคงเลือกตัวนี้แหละครับ หนึ่งจุดห้า ดี Plus ซี วี ที คันนี้ ขับสนุกสนองตอบอารมณ์ได้ดี ตินิดเดียว เวลาเร็วๆพวงมาลัยหนักขึ้นอีกนิดละ ทุกอย่าง โป๊ะเชะเลยล่ะครับ